สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานส่องซอดสัปดาห์นี้พาพี่น้องมาเบิงเรื่องนี้กันแน่ครับเดือนนี้หลายคนก็สิไตจกโอ้เตเจ๊กเอ๊ะไตเจ๊กเอ๊ะตกใจเออถึกแล้ว <laughs> ว่าเป็นหยังค่าไฟคือลดลงวัติพี่น้องครับจากมติคณะรัฐมนตรีหรือว่าคอรมอครับที่เคาะมาตรการเยียวยาประชาชนและธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกสามจึงมีการลดค่าครองชีพของประชาชนครับผ่านมาตรการลดค่าไฟฟ้าให้ประชาชนและธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศเป็นเวลาสองเดือนก็คือกรกฎาคมฮอดสิงหาคมหกสี่โดยเทื่อนี้ครับสิยึดฐานบินเดือนกุมภาพันธ์เป็นตัวตั้งเพราะว่าช่วงที่คนไทยใส่ไฟฟ้าต่ำสุดของปีใส่วงเงินซอยเหลือประมาณ หกพัน ล้านบาทรวมวงเงินซอยเหลือก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทครับไปถามนายทุนหาวิชาครับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่าสำหรับผู้ใส่ไฟฟ้าครับประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ใส่ไฟฟ้าบ่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนให้สิทธิ์ได้ใส่ไฟฟรีเก้าสิบหน่วยแรกหากเกินให้คิดไฟฟ้าตามหน่วยการที่ใส่จริงพี่น้องครับ
ที่อยู่อาศัยขนาดเล็ก หรือพูดง่ายๆครับ คนพื้นฐานอะคนรากหญ้าที่ใช้ไฟไม่มากนักนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเราให้ใช้ฟรีเลยเก้าสิบหน่วย ครับ ให้ฟรีไปเลยเก้าสิบหน่วย เพราะว่าดูดูพื้นฐานแล้วเนี่ย ผู้ใช้ไฟ ที่เป็นชาวบ้านเนี่ยฮะจะใช้ไฟไม่เกินนี้อยู่ประมาณตรงนี้ฐานมันอะอยู่ตรงนี้แต่ถ้าใช้เกินเก้าสิบหน่วยก็คิดค่าไฟตามปกติไปจากเริ่มจากหน่วยที่เก้าสิบเอ็ดประมาณนี้นะฮะ ครับอีกเอ่อ ผู้ใช้ไฟอีกประเภทหนึ่งก็คือที่ มีระดับสูงกว่านี้สักนิดนึงประมาณว่าเอ่อชาวบ้านที่มีบ้านหลังใหญ่ๆนะนะครับอันนั้นเราช่วยร้อยหน่วยแรกครับร้อยหน่วยแรกครับ เกินร้อยไปก็ คิดตามปกติเหมือนเหมือนผู้ใช้ไฟ พื้นฐานเมื่อกี้นี่นะฮะครับ อีกส่วนก็คือส่วนของ ธุรกิจ ขนาดเล็กๆนะธุรกิจพวกร้านขายของอะไรต่างๆพวกนี้ครับธุรกิจขนาดเล็กเนี่ย การไฟฟ้าก็มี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 แนวทางช่วยลดค่าไฟให้ โดยใช้ฐานของ ฐานค่าไฟเนี่ยของเดือนกุมภาพันธ์มาเป็นฐาน
มาตรการนี้ก็ถือว่าส่งผลดีกับพี่น้องประชาชนครับโดยเฉพาะร้านโซ่หวยริมถนนกสิกรทุ่งสังจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่านี่แหละครับขอบคุณรัฐบาลและกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาตรการนี้มาเพิ่นก็สามารถนำส่วนต่างจากการที่ชำระค่าไฟนี่แหละครับไปใส่ในชีวิตประจำวันเนื่องจากอยู่ร้านนี่มียอดขายลดลงช่วงโควิดนี่แหละครับ
เพราะว่าช่วงนี้โควิดผลกระทบเราเยอะ อ่าหนึ่งลูกค้าก็ เหมือนเขาก็ไม่ค่อยมีตังค์เนาะเขาก็ไม่ค่อยมาซื้อของ ร้านค้าก็ อย่างนี้แหละเงียบๆจ้ะแล้วก็ ถ้าเขาลดค่าไฟให้มันก็จะไปลดค่าใช้จ่ายของร้าน เพราะว่าร้านเราก็เช่า ค่าน้ำค่าไฟอีก ค่ะอยากให้อยากให้รัฐบาลช่วย อีกกี่เดือนก็ได้ขอให้ช่วย
นี่คือเรื่องราวดีๆครับกับรายการอีสานส่องซอดโดยโจอี้สีเมืองคอนมื้อนี้ลาไปก่อนพ้อกันใหม่ศุกร์หน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ